คันนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ราคา 2,700,000 บาทค่ะ
โอ้ยราคาดีมากเลยค่ะพี่พึ่งถ้าเทียบกับรถที่นำเข้ามาทั้งคันค่ะพี่พึ่ง
ราคาดี เบาๆ สบายสบายแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากซื้อสดเนาะก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ สามารถจัดได้ทั้งแบบบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลค่ะ ดาวเพียง 10%ค่ะน้องปอย
10% 10% ก็จะอยู่ที่
10% ค่ะ
270,000 บาท โอ้โห ถือว่าถูกมากค่ะ เพราะได้ทั้งตัวรถแล้วก็ตัวโม่ไปด้วยค่ะ
ถูก ใช่ แต่นะคะ ทางเราช่วยในส่วนของเงินดาวน์ลูกค้าค่ะที่ 170,000 บาท
อ๋อ มีการช่วยเงินดาวด้วย
ดังนั้น ใช่ เดี๋ยวกดให้เลย ว่าลูกค้าออกรถ ใช้เงินเท่าไหร่ น้องปอยคะ
กดหลายเลขมาก เท่ากับใช้เงินออกรถ 99,999 บาท เย้
ออกรถเพียงเท่านี้เอง
เรียกได้ว่า